โอ้โห นำส่งคนงานสี่ราย
อ่าถ้วยดาวรุ่ง
บอกเบี้ยด้วยได้ไหม
ค่ะ
สามหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบบาท น่าจะหนึ่งเดือนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนึ่งเดือนสี่รายเนี่ย
อันนี้น่าจะหนึ่งเดือนนะคะ
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเป็นดาวรุ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะงั้นพบกับเจ้าของถ้วยเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
คุณโบรดาสุขอนันต์คนไหนเอ่ย
บีพีเจ็ดสิบสามค่ะ
บีพีเจ็ดสิบสามอ่าถือได้ครับ
มาแล้วโอ้โหสวยนะคะ
อ่า หลังจากที่ทำงานเรียบร้อยอ่า
ค่ะ
<laughs> ยืนก่อนนะคะ
เอายื่นก่อนนะครับ
<laughs> ชนะ
อ่าเล่าให้ฟังหน่อยว่าเข้ามาในอาชีพนี้ได้ไงก่อน
ค่ะ พี่แตงเป็นคนแนะนำค่ะ
อ่าก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไร
เป็นเซลล์ขายรถอยู่สยามนิสสันตะวัน
อืม
อืม
ออกค่ะ
อืม
อืม
แล้วเขาไปพี่เขาไปชวนยังไงถึงถึงตัดสินใจมาครับ
ก็ช่วงนั้นช่วงโควิดแล้วค่าคอมก็ลด
โอ้โหชัดเจน
อืม
เออ
แล้วก็เห็นเห็นพี่แตงว่าทำงานน่าสนุกด้วยแล้วก็ได้รายได้ดีก็เลยทักหาพี่แตงว่าโบมีโอกาสทำได้ไหมในอาชีพนี้
อ๋อ
อืม มีโอกาสทำได้ไหมคะพี่
ครั้ง เออมีได้ไหมครับ
พูดจาน่ารักเลย
น่าน่ารักมากนะ
ไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วมาเลยลูก
<laughs> ได้เลยพี่เขาไปหากี่รอบ
ค่ะ พี่แตงมา
ครับ
มาหาบัว
อืม เขาไปชวนมากี่ครั้ง
อ่าไปชวนกี่ครั้งถึงมา
มาครั้งเดียวได้เลย
ครั้งครั้งเดียว
ครั้งเดียวได้เลย
ครั้งเดียวเลย
ค่ะ
โอ้เห็นไหมอะ
โอ้น่าสนใจนะเออ
เออ
เออเข้าท่า
ค่ะ
แล้วแล้วถ้วยงั้นถามต่อเลยถ้วยใบนี้มาได้ไงครับ
ก็โบมาเริ่มขายก็เดือนมิถุนา
ครับ
ค่ะแล้วก็ได้ถ้วยนั้นมา
มิถุนาเดือนปีนี้ใช่ไหม
อืม
ปีนี้ค่ะปีนี้ค่ะ
โอ้ปกติมิถุนาช่วงนั้นเขานอนกันอยู่นะโควิดอะ
เพิ่งออกรถเดือนหกเดือนหก โควิดเนาะ
โควิดไหม
ค่ะ
ขายยังไงในช่วงโควิดนั้นถามหน่อย
อืม
ขายยังไงก็
เขาบอกว่าขายไม่ได้หรอกโควิดถ้าไม่เจอลูกค้าตัวเองขายยังไง
ทักทักหาคนใน Facebook ก่อนค่ะ
อ่าแล้วไงต่อคะ
ค่ะ ใครให้เข้าพบก็เปิด
ค่ะ
ก็พบเลย
ตัวว่าขาย เอ เอ อยู่ไม่ได้ขายรถแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เปลี่ยนอาชีพ
สถิติ สถิติเป็นไงบ้างเยอะไหมกว่าจะขายได้จำนวนสี่รายครับ
ตอนแรกๆมันเดือนแรกเนาะมันก็เลยง่าย
อืม
มันง่าย
อยู่อยู่ไปยากเฮ้ยอาชีพมหัศจรรย์เหรอ
<laughs> คนคนให้เข้าพบยาก
เดี๋ยวมามามา
เขาบอกว่าอาชีพนี้มันง่ายมันง่ายเออ
เออเออง่ายเออ
มันง่ายตอนแรก
ตอนกับ
ใช่ใช่
นี่แหละขายสี่รายมันง่ายง่าย
ง่ายง่ายจ้ะจ้ะต่อไปพี่
ค่ะ
แล้วตอนแล้วไงต่อแล้วไงต่อขายขายสี่รายมานี่เป็นคนในครอบครัวไหมหรือว่าคนนอกเลย
ไม่มีคนในครอบครัวเลยค่ะ
นี่ไงของแท้ไหมเหมือนกันใช่ไหม
อ่ะของแท้
ใช่ค่ะ
แล้วอยากรู้ขอถามหน่อยดิ
ได้ค่ะ
รายแรกเป็นไงเอาขอขอฟังรายแรกหน่อยอยากรู้อยากรู้
รายแรกเหรอคะ
ช่วงโควิดอ่ะ
ก็เป็นพี่ที่เคยเรียนด้วยกันที่โรงเรียนเก่าแล้วก็ไปขอทำแบบสอบถามทำทำแฟกต์นะคะ
ครับ ครับ
ที่ปั๊มปตทเกาะกอยค่ะจำได้เลยแล้วก็ตอนแรกซื้อประกันสุขภาพมาก่อน
อืม ครับ
แล้วก็ไม่ผ่านเป็นความดัน
อืม
จิบเมโมตั้งแต่รายแรกเลย
ครับ
อืม
แล้วก็เลยให้เอ่อซื้อสิบห้าทับยี่สิบห้าแทนเป็นสะสม
อืม
อืม
ทรัพย์ ค่ะ
ก็เลยผ่านมา
ใช่ค่ะ
ไปทำ fact แล้วก็เข้าไป report
ใช่ค่ะ
ครบสองครั้งขายได้เลย
ค่ะ
โอ้โห ใช้ได้เนาะมีวิธีการที่ดีใช่ไหมแสดงว่าหน่วยงานมีวิธีการที่ดีก็ขายได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้หน่วยไหนครับหน่วยไหนครับอีกรอบหนึ่ง
บี พี
เจ็ดสิบสามจ้า
เจ็ดสิบสามปรบมือให้ พี เจ็ดสิบสามด้วย และที่สำคัญถ้วยใบต่อไปที่ตัวเองต้องการ
อืม
เอาละเว้ย
เล็งก่อนเล็ง
เรียนแบบถ้วยไหนดี
เล็งก่อนเลยเออเอาไหนดีเอาไหนดีเอาไหนดี
อยากได้แบบไหนครับ
ก็ก็ต้องคงเป็น
เอาไหนดี
of the Year ค่ะ
of the year of the year อะไร
เอ๊
of the year อะไร
เอาไปเยอะ
เออเนี่ยนอนไปแล้วเนี่ย
อันนี้ก็อันนี้คุณเอาเดอะเยียนะ
อ๋อ
สมัย
สมัยนั้นแหละ
โอ้โหสมัยปีไหนอะของพี่ต๋องอะ
ไม่ได้
โอ้
เฮ้ยไม่ได้เขียนป้ายเนาะไม่ได้ไม่ได้เขียนปีไม่ได้เขียนปี
ปีไหนไม่รู้ of the year ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่
of the year หน่วยหรือของส่วนตัวเลย
หน่วยค่ะ
หน่วยไหนครับ อีกชัดๆครับ
ก็คือปีหน้าพี่แตงจะขึ้นหน่วยใหม่
ครับ
ค่ะ ก็จะช่วยพี่แตงทำ of the Year ค่ะ
ทำ of the year ภาค
จังหวัดตอนออกประเทศไทย
ภาค
ภาคประเทศไทยค่ะ
ดูเราต้องดูความคิดของตัวแทนก่อน
ภาคประเทศไทย
ดูที่ว่าหัวหน้าไปถึงไหมภาคภาค ภาคประเทศไทยเอาปรบมือปรบมือ
ประเทศไทยค่ะ
มากมาก